นางสาวเพียงอทัยแก้วดวงงาม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสามโคก ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกร.อำเภอสามโคก มอบหมายให้นางสาวอุษาผลสิริ ครูชำนาญการ ดำเนินการโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม นักศึกษาสกร.อำเภอสามโคก ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ณ วัดสวนมะม่วง ตำบลบ้านงิ้ว อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ระหว่างวันที่ 4 ถึง 6 สิงหาคม 2566 การฝึกอบรมโดยการให้ทุกคนบวชเนกขัมมะ รักษาศีล 8 สวดมนต์ ทำวัดเช้าเย็น ฝึกปฏิบัติเดินจงกรม นั่งสมาธิวิปัสสนา ฟังธรรมเทศนา ตื่นนอนเวลาตี 4 เข้านอนเวลา 4 ทุ่ม โดยมีพระครูปทุมภาวนา พิสิทธิ์จันทววันโน เจ้าอาวาสวัดสวนมะม่วง เป็นพระวิทยากรในการอบรมครั้งนี้
วันนี้เราได้อะไรจากการ